แม่คะทำอะไรคะเนี่ย ทำอะไรคะ
ผัดไส้สาคู
โอ้โหน่ากินมากเลยอะ ใส่อะไรบ้างคะเนี่ย ใส่อะไรบ้างคะ
หัวไชโป๊ถั่วที่สูงนั่นน่ะ
อันนี้ไม่ใช่สาคูไส้หมูใช่ไหมคะ
ไส้ถั่วจ้า
ไส้ถั่ว
ไม่ได้ไส้หมูไส้ถั่ว
ค่ะ <laughs> สาคูเงินล้านเหรอคะ เก่งมากเลยอะฝีมือแม่อร่อยแน่ ยังเลยเที่ยงพอเที่ยงเอง
บอกว่าไส้
เหรออ๋อนึกว่าเย็น ว้าว อันนี้ขายลูกกี่บาทคะลูกใหญ่ๆจัง
กินเอง
กินเองจะใส่ลูกใหญ่ยังไงก็ได้
ไม่ได้ทำขาย
ใช่ไหมคะ กินเองจะลูกใหญ่ขนาดไหนก็ได้ค่ะ โอ้โห เอากลมขนาดไหนคะเนี่ยโอ้โห
นึ่งให้คำเดียวมันอิ่มไปเลย
<laughs> ขอแป้งบางๆไส้เยอะๆได้ไหมคะ
ไม่ได้เปลือง กินอะไรกินให้มันเปลืองกินให้มันอิ่มื
อ มโอ้ แม่นี่ปั้นทะมัดทะแมงมากเลยอะ <laughs> ใคร
กินลูกเดียวให้มันอิ่มไปเลย
โอ้ใครได้กินสาคูฝีมือแม่นี่อิ่มเลยนะเนี่ย
แม่ทีมเดินบ่นอะไรเนี่ย
สาคู สาคูเหรอเนี่ยแม่ โอ้คือลูกใหญ่ตามตัวแท้ ปาด
ถ้าอยากกินสวยๆก็มาดัดแปลงเอาประดิษฐ์ประดอยเอา
ขอ โอ้
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวก็สุกแล้วสุกยัง
ว้าว
ยังไม่ใส
ว้าว
เอาไว้ก่อน ง่วงแล้วง่วงแล้ว
ว้าว ว้าวดูดิ
ง่วงแล้วง่วงแล้ว
อืม อืม
ไม่ต้องกินข้าวเย็นละอิ่ม
อื
นั่นแหละสุกแล้วเอาไป
ม
มาอีกละ
นั่นก่อน
อืม
รอบมีรอบสองนะ
ปั้นก่อน
ว้าวโอ้ ลูกนี้ขายกี่บาทคะเนี่ย
ลูกละ5 บาท
ลูกละ5 บาทเหรอคะ อร่อยไหมคะ การันตี โอ้กระเทียมเจียวจุกๆนะคะ
จุกๆแล้วก็หมดแล้วไม่มีใครเจียวอีกแล้ว แดกแต่กระเทียมกันนะ
โอ้โห
แดกนะแดกนะ
ให้มันเจียวใส่กันเองนะ
โอ้จะไปหาลูกเล็กอะไรมีแต่ลูกใหญ่ ว้าว คำเดียวอิ่มไหมคะ
อิ่มเลยอร่อย
ฝีมือตัวเอง
ฝีมือตัวเอง
สุดยอดมากเลย